ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้น้ำตาลก็จะพูดถึงเรื่องการทำวีเนียร์นะ สำหรับสาวๆคนไหนที่กำลังศึกษาในการทำวีเนียร์ฟัน ลองดูคลิปนี้ได้ค่ะ เพราะว่าเผื่อมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังศึกษาอยู่ อ่ะ ส่วนตัวน้ำตาลนะคือ ตอนแรกก็คือหลังจากประกวดมิสแกรนด์ตาก เราเราทับทับเรื่องก่อน เราได้ศึกษาการทำวีเนียร์มาเยอะมาก เพราะว่าในส่วนตัวเนี่ยคืออยากทำมานานแล้วแหละ เพราะว่าไม่มั่นใจเวลายิ้มเป็นคนฟันเล็ก ฟันเล็กมากๆเลยแหละ ถ้าคนเพื่อนคือคนรอบข้างจะรู้แหละเป็นคนฟันเล็กแล้วฟันไม่สวย ตอนแรกอะคิดว่าฟันเหลืองมาตลอด แล้วรู้สึกว่ามันไม่มั่นใจ แล้วพอศึกษาวีเนียร์เยอะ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 แล้วมันก็มีบางคลินิก อันนี้เราไม่ได้ก้าวก่ายคลินิกไหนนะ แต่เราแค่เห็นบางรีวิวที่มันรู้สึกว่ามันเห็นแล้วมันโป๊ะ มันดูแบบเป็นเหมือนเป็นโป๊ะมากๆเลยอะ รู้เลยว่าแบบฟันปลอมอะ เออ เราก็เลยแบบกลัว พอเรา มัน มันมีวันหนึ่งที่เราเล่นเฟซ แล้วเราก็เจอเลื่อนไปฟีดเจอคลินิก Land of Smile คลินิกนี้ ก็คือเราไปดูรีวิว โอ้ย my god คือมันดีมาก แล้วเราก็เลยได้เข้าไปปรึกษาคุณหมอว่า เออ แบบทำวีเนียร์แบบไหน อะไรไง ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ทำแบบไหนดี แล้วก็มีผลเสียตามมายังไง แล้วก็เข้าไปปรึกษาเลยนะ แล้วทีเนี้ยคุณหมอแนะนำดีมาก อันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะ คุณหมอเป็นคนฮ่องกง แล้วคุณหมอจะพูดภาษาอังกฤษ แล้วทีเนี้ยไม่ต้องกังวล ถ้าใครกังวลไม่ต้องกังวลเลย คุณหมอจะมีล่าม translate สำหรับคลินิกอยู่แล้ว เราอยากได้ทรงไหน เราเลือกทรงไหน เราสงสัยตรงไหน เรากลัวตรงไหน เราบอกคุณหมอได้ คุณหมอเขาก็จะคุยกับ translate อ่า หมายถึง translate คือเป็นคนนะ เป็นคนล่ามให้เรา ว่าเออแบบยังไงยังไงอะไรเงี้ย เราเลือกทรงได้ตามสบายเลย คุณหมอน่า อันนี้บอกคุณหมอน่ารักมาก cute มากคุณหมอ คือคุณหมอแบบ cute อะ ทุกคนรู้จักคำว่า cute แบบน่ารักน่ารักมากๆไหม ไม่ได้แบบเก๊กไม่ได้อะไรเลย คุณหมอเป็นกันเองมาก แต่คุณหมอพูดไทยไม่เก่ง แล้วคุณหมอก็เลยแบบไม่ค่อยมั่นใจที่จะพูดกับเรา ถ้าเราพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วก็เออ ก็เมาท์มอยกับคุณหมอได้ดีมากๆเลยแหละ แล้วทีเนี้ย อ่ะ ต่อ ขอโทษนะ นอกเรื่อง เป็นคุณหมอแล้วหล่อมาก อ่ะ คือเอาจริงๆอะ ตอนแรกอะ คือคิดแล้วนะว่าแบบ ถ้าทำมา คือวีเนียร์นะ อันนี้ขอบอกเลย ใครที่อยากทำวีเนียร์ การทำวีเนียร์ ไม่ว่าจะแปะหรือเซรามิก คือมันต้องทำตลอดชีวิต อ่า ถ้าเป็นวีเนียร์อีกวีเนียร์หนึ่งที่น้ำตาลไม่ทำแบบนั้นนะ คือมันเป็นวีเนียร์แบบแปะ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  มันต้องกอฟันให้มันเป็นซี่เล็กๆ เหมือนฟันแมวอ่ะ เคยเห็นปะ ฟันแมวซี่เล็กๆ แล้วเขาก็จะเอาแปะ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 ให้ แต่แบบนั้นดีนะ แต่ ถ้าสมมุติว่าใครรู้สึกว่ากลัวที่จะทำแบบ กอฟันแบบนั้น ให้เลือกทำแบบน้ำตาล น้ำตาลเอาอันนี้คือฟันฟันจริงหมดเลยนะคะ แต่แค่มันเหมือนเอ่อเหมือน เขาแปะให้มันเป็นทรงฟัน แล้วก็กอให้เป็นฟัน ให้มันขาวขึ้นด้วย น้ำตาลก็เลือกฟันทรงกระต่ายนิดนึง แล้วก็มีเขี้ยวสำหรับใครที่อยากได้ทรงตรงทรงอะไรเลือกได้เลย มีรูปให้คุณหมอดูดูได้เลย ให้คุณหมอดู picture ได้เลยว่า เนี่ยอยากได้แบบนี้เราสามารถเลือกทรงได้ แล้วก็เลือกสีได้สำหรับใครที่ อยากจะทำนะคะ สามารถเข้าไปดูในเพจที่ Land of Smile Clinic นะคะ แล้วก็เข้าไปสอบถามในทางเพจเขาก็ได้ คือแอดมินก็น่ารักนะ แอดมินใจดีมากอะบอกตรงๆเลย คือคลินิกนี้คือดีมากๆ คือตอนแรกอะเราเป็นคนหนึ่งที่เวลาจะสอบถามอะไรคลินิก กลัวเขาขาย sales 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 ว่าเออแบบเอออันนี้ดีนะ อันนั้นนี่กลัวมากๆ แต่คลินิกนี้ไม่ คือเขาไม่ได้ขายแบบนั้น คือเขาจะดูอ่าฟัน ดู งบประมาณเรา ดู everything ที่เรารู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะ มี เขาถึงจะเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ดีนะคะอะไรเงี้ยเขาก็จะแนะนำมา แล้วเขาก็ไม่ได้ขายแบบ เออ you ซื้อแบบนี้นะมันจะดีอะไรเงี้ย คือคอร์สแพงเขาไม่ได้ต้องการที่จะเขาต้องการให้ลูกค้าที่ทำแล้วอ่ะชอบแล้วก็แบบรู้สึกออกมาแล้วมั่นใจในรอยยิ้มหรือแบบฟันของเราเองอ่ะเขาไม่ได้คิดว่าจะขายจะขายอย่างเดียว แล้วลูกค้ารู้สึกว่า เอ้ย มันขายเกินไปอ่ะ อย่างเราอย่างเป็นเราเราเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน คือเราไปคลินิกบางคลินิกมันก็จะมีเออซื้อนะอะไรเงี้ย มันก็จะทำแบบนี้ทำแบบนี้มันจะดีทุก everything แหละขาย everything เราก็เลยรู้สึกว่าไม่ชอบแบบนั้น เราชอบแบบคุณหมอแนะนำ จริงๆ real เลยอะ แล้วคุณหมอคุณหมอของเราตอนแรกนะ เราไปทำคุณหมอบอกว่าจะไม่อยากทำแบบนี้ให้ อยากลองฟอกให้มันสีขาวก่อนว่าฟันเราสวยอยู่แล้ว แต่เราอะรู้สึกไม่มั่นใจเพราะเราเป็นคนฟัน short คือฟันสั้น สั้นมากๆแหละ แล้วทีเนี้ยก็เลยปรึกษาคุณหมอว่าเอออยากให้มันยาวขึ้นแล้วก็สี bright ขึ้น อ่ะคุณหมอก็เลยโอเคเดี๋ยวจะลองทำให้ พอทำให้เราโอ้โห คือมัน the best จริงๆ ทุกคนบอกเลยนะมัน the best อันนี้เราไม่ได้อวยนะ เราอยากให้ทุกคนลองเข้าไปศึกษาดูจริงๆ กับคลินิกนี้ คือเขาดีจริงๆ แล้วคุณหมอคือแบบ so cute